ณ โอกาสบัดนี้บรรดา มนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากัน ประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคลสร้างบุญสร้างกุศล สร้างประโยชน์ให้กับตนเองและ บรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องที่รอรับการช่วยเหลือ ที่รอรับ <coughs> ผลบุญเพื่อจะพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ได้เป็นสิ่งที่พึ่งเป็นสิ่งที่คาดหวังเป็นสิ่งที่ปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับบรรดาเพื่อนมนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลาย บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ผ่านวันเวลา จากปีสู่ปีทุก มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแท้จริงแล้วก็เป็นการพัฒนาสำหรับการที่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็เป็น บทเรียนหลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างก็ทำให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจแท้จริงแล้ว บนโลกใบนี้ก็เป็นเหมือนโรงเรียนโลกใบนี้ก็เป็นเหมือนบททดสอบ โลกใบนี้ก็เป็นสถานที่ที่ทำให้ทุกคนทั้งหลายทั้งปวงนั้น ได้ตัดสินใจว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางใดหากยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผู้มีปัญญาก็จะได้พิจารณา จากวันเวลาที่ผ่านไปหากเราทั้งหลายทั้งปวง ได้เห็นความเป็นจริงแล้วว่าการต่อสู้ดิ้นรนมาทั้งชีวิตก็มาถึงจุดนี้ก็ไม่ได้แปลว่ามีความผาสุกไม่ได้แปลว่ามีความมั่นคงปลอดภัยหรือมีความสบายใดๆเลย และเป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามที่จะรักษาความสุขนี้ไว้ให้อยู่กับเรายาวนานและพยายามที่จะไม่ให้ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาเบียดเบียนใหม่ ซึ่งก็จะต้องเป็นผู้มีสติจะต้องเป็นผู้มีความคิดจะต้องเป็นผู้คอยระมัดระวังดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายและบรรดาผู้คนทั้งหลาย อย่าได้ทำความประมาทเพราะความประมาทแม้แต่เพียงเล็กน้อยครั้งเดียวก็จะนำมาสู่อันตรายก็จะนำมาสู่ความเสียหายและนำมาสู่โอกาส ที่จะต้องกลับมาทุกข์ทรมานเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นชีวิตที่ผ่านไปทุกวันทุกเวลาทุกปีถ้าเป็นผู้มีปัญญาก็จะได้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วเราก็มีโอกาสที่จะนำ ประสบการณ์ความรู้ในชีวิตนี้เพื่อจะมาพัฒนาต่อยอด ดังบุคคลอันประเสริฐอันมีพระพุทธเจ้าและเหล่าอริยสาวกทั้งหลาย เขาก็ดิ้นรนต่อสู้กันมาจนฝ่าฟันมาจนกระทั่งประสบผลสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอำนาจวาสนาบารมีไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญเป็นผู้มีชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ในที่สุดแล้วเขาทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เห็นความเป็นจริงว่าที่ยังไม่ได้ก็มีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความทะยานอยากมีแต่ความขวนขวายมีแต่การดิ้นรนต่อสู้มาแต่เมื่อได้มาแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะเป็นเครื่องยืนยันทำให้เกิดความผาสุกตลอดไปเป็นเพียงแค่ความภาคภูมิใจชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนกับบรรดาผู้คนทั้งหลายขณะที่ยังไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็เรียกร้อง ก็เป็นผู้ที่เร่าร้อนเรียกร้องที่อยากจะได้มีอยากได้เป็น แต่เมื่อมาถึงในจุดที่ได้มาแล้วก็มีความสุขเพียงชั่วระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็เป็นภาระเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่จะต้องคอยปกปักรักษาเป็นสิ่งที่จะคอยประคับประคองไม่ให้สูญหายไม่ให้จากไปหลายสิ่งหลายอย่างก็จึงเป็นเรื่องของการจะต้องดูแลจะต้องเพิ่มงานจะต้องเพิ่มความรับผิดชอบจะต้องเพิ่มภาระซึ่งก็กลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะหาสัจธรรมความเป็นจริงได้และในที่สุดทุกคนไม่ว่าจะครอบครองอะไรเหมือนกับข้าราชการได้ไต่เต้าขึ้นมาจนกระทั่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มาเป็นพันเอกนายพลทั้งหลายทั้งปวงแต่ในที่สุดก็มีความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเมื่ออายุครบเกษียณก็ไม่มีค่าไม่มีราคาไม่ได้มีความหมายก็พยายาม ที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้รับความสุขได้รับสรรเสริญได้รับตำแหน่งได้รับอำนาจถึงจะ ยื้อแย่งหรือถือจะเป็นผู้ที่พยายามที่จะสร้างตัวสร้างตนแต่ในที่สุดก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันว่าจะอยู่ได้ตลอดไปจะหลอกตัวเองหลอกคนอื่นหรือหลอกใครก็ตามในที่สุดก็จะเป็นการแสดงเป็นการสลายสูญหายไปซึ่งก็เป็นสิ่งที่จะนำมาสู่ความทุกข์ยากลำบากหากเราเป็นผู้ติด อกติดใจในยศถาบรรดาศักดิ์ในลาภสักการะในความยิ่งใหญ่ในสิ่งที่เราได้เคยมีเป็นเคยมีเคยเป็นที่บรรดาผู้คนทั้งหลายก็ไขว่คว้ากันมาและนั่นก็เป็นที่มาของทุกข์ซ้อนทุกข์ทุกข์ที่หนึ่งก็คือเป็นทุกข์แห่งการที่เราจะต้องขวนขวายดิ้นรนมาทุกวิถีทางทุกข์ที่สองคือเราจะต้องมาสูญเสียและมีความทุกข์ยากลำบากเป็นผู้ที่ อยู่ในฐานะที่ทำตัวทำใจไม่ได้ก็จะกลายเป็นทุกข์ซ้ำซ้อนซ้ำซากเพราะเราไม่รู้จักคำว่าพอใจเราไม่รู้จักคำว่าพอ ดีและไม่รู้จักคำว่าพอแล้วนั่นก็เป็นอุปนิสัยของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นที่ เป็นสิ่งที่นำมาสู่การที่เราจะต้องมีอาสวะกิเลสเป็นภาระผูกพันให้เราไม่จบไม่สิ้น วันนี้หลายคนก็ต้องออกไปที่จะประกอบสัมมาอาชีพไปดูแลไปเกี่ยวข้องไปรับผิดชอบกับชีวิตของปุถุชน ถ้าเราไม่หลอกตัวเองก็เป็นความเหนื่อยยากก็เป็นความลำบากเป็นความทุกข์ทรมานดิ้นรนต่อสู้กันไปและก็มาแก่และก็มาเฒ่าและก็จะต้องมาสูญเสียโดยที่เรานั้นเสียเวลาไปกับสิ่งต่างๆโดยที่จะไม่ทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้เลยนี่เป็นผู้ที่ <coughs> ยัง ไม่รู้ไม่เข้าใจก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับบุคคลที่มีปุญญาธิการดังเช่นผู้ที่ได้บรรลุอริยะบุคคลไปมากมายในสมัยพุทธกาลเขาทั้งหลายก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เมื่อมีปัญญาเห็นความเป็นจริงแล้วก็จึงปล่อยก็จึงวางก็เป็นเรื่องฝืนความรู้สึกของบรรดาผู้คนที่อยู่ในสมัยปัจจุบันหรือผู้คนที่ยังไม่เข้าถึงธรรม แต่ในที่สุดถ้ามนุษย์เข้าใจความเป็นจริงแล้วมนุษย์มีหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือหนีจากทุกข์ให้ได้จะต้องยุติความทุกข์ให้ได้เราไม่ปรารถนาอะไรมากขออย่าได้มาเบียดเบียนเราในเรื่องของความแก่ความเจ็บความพลัดพรากความผิดหวังความตายความทุกข์ทรมานความเสียอกเสียใจรวมกระทั่งถึงการที่เราผิดพลาดครั้งใดคราใดก็จะต้องไปอยู่ในอบายภูมิก็เป็นเรื่องที่ยิ่งทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสยิ่งกว่าเดิมอีก ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่รู้ความเป็นจริงก็จึงได้ประกาศให้เราเห็นและให้เข้าใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้นว่าเรานั้นจะต้องหนีจากทุกข์ให้ได้เราจะต้องยุติความทุกข์ให้ได้นี่เป็นสิ่งที่พระทั้งหลายทั้งปวงก็พูดซ้ำพูดซากพูดอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เตือน ติดเตือนใจเตือนสมองของเราทั้งหลายทั้งปวงให้จดให้จำมิฉะนั้นเราก็จะต้องหวนกลับมาในอนาคตที่จะต้องกลับมาเกิดใหม่ที่จะต้องกลับมาทุกข์ยากลำบากดิ้นรนต่อสู้และก็จะต้องเป็นผู้เดือดร้อนจากความที่เราทั้งหลายหนีออกจากวงจรที่มี <coughs> อยู่ในจักรวาลที่กักขังเราไว้ไม่สามารถยุติลงได้นั่นก็แปลว่าเรานั้น จะต้องเสียเวลาอีกไม่รู้เมื่อไหร่จะจบสิ้นและก็ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ที่แน่นอนว่าจะยุติเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรามุ่งหน้าหาทางตามที่พระพุทธเจ้าและอริยสาวกเขาทำดำเนินการกัน เราก็มีโอกาสเราก็จะมีความรู้เราก็จะมีความสำเร็จเพราะเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่รักตัวเองสงสารตัวเองว่าเราควรจะเหนื่อยได้แล้วควรจะพอได้แล้วกับการที่จะต้องรับผิดชอบดิ้นรนขนขวายก่อเวรก่อกรรมบางครั้งบางคราเพื่อปกป้องตัวเองปกป้องของคนที่เรารักของที่เรารักเพื่อไม่ให้เป็นการเสื่อมสลายสูญหายไปแล้วเวรกรรมมากมายก็เป็นผู้ที่ <coughs> ถาโถมเข้าใส่ใจเราจนกระทั่งกลายเป็นอุปนิสัยที่กล้าที่จะแสดงออกเอาตัวเอาตนเป็นที่ตั้งไม่มี สติไม่มีปัญญาไม่มี สติสัมปชัญญะไม่รู้สถานการณ์ไม่รู้เหตุไม่รู้ผลไม่รู้กาลไม่เวลาเอาแต่ความอยากที่อยากจะเป็นผู้มีความยิ่งใหญ่ผู้มีความหมายผู้ได้รับการสรรเสริญเยินยอไม่เห็นว่าบรรดาผู้คนที่อยู่ในสังคมเขาทำกันอย่างไรเขาวางตัวกันอย่างไรเขาอยู่ในสถานการณ์ไรแต่ด้วยกิเลสของตัวเองก็ผลักดันขึ้นมาที่จะเรียกร้องความสนใจที่จะเรียกร้องให้เกิดความยอมรับและก็เป็นที่ มีความหมายนั่นก็แปลว่ากิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็หลอกลวงทุกคนให้เป็นผู้ที่ไขว่คว้าเพื่อจะหาลาภยศสรรเสริญหาชื่อเสียงหาเกียรติยศหาคนทั้งหลายทั้งปวงให้มาศรัทธาตนเองเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความเดือดร้อนในอนาคตและในปัจจุบัน วันนี้เราก็เป็นผู้ที่ เข้าถึง พระธรรมคำสั่งสอนวันเวลาที่ผ่านมาทั้งหลายทั้งปวงแท้จริงแล้วก็เป็นวันเวลาแห่งการเรียนรู้นำข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงเพื่อที่จะได้มาพิจารณาเพื่อมาไต่ตองเพื่อมาแยกแยะเพื่อมาวิเคราะห์เพื่อที่จะมาทำการตัดสินใจว่าเราจะเดินอย่างไรดีเราจะเปลี่ยนแปลงตัวอย่างไรดีหากเรายังเห็นคนส่วนมากบนโลกใบนี้เดินทางกันและคิดว่าเป็นการเดินทางที่ถูกก็แปลว่าเราไม่ได้มีความคิดไม่ได้มีความเป็นอิสระแล้วก็ไม่ได้มี สิ่งใดที่จะ ทำให้ตัวเองนั้นได้ เป็นผู้พ้นจากทุกข์ยากลำบากเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็จึงเป็นผู้จะต้องคิดและพิจารณาตัดสินใจให้ดีว่าชีวิตมันมีเวลาอันสั้นมีเวลาอันจำกัดเราจะเดินทางสายไหนหากเรานั้นเป็นผู้ ตื่นรู้และก็เป็นผู้ที่กลับมาหาความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงด้วยเหตุด้วยผล เราก็จะรู้ว่าแนวทางของพระพุทธเจ้านั้นคือสันติสุขคือความเป็นอิสระความที่เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ต้องมีภาระไม่ต้องมีอะไรที่คอยหวาดระแวงไม่ต้องมีอะไรที่ต้องดิ้นรนขนขวายมนุษย์ไม่จำเป็นที่จะต้องทุกข์ทรมานมากมายอย่างที่เป็นกันอยู่ในทุกวันนี้ แต่ด้วยบรรยากาศสังคมสิ่งแวดล้อมทั้งหลายทั้งปวงวัฒนธรรมประเพณีผู้คนในอดีตก็พากันหล่อหลอมพากันปลูกฝังให้เราจะต้องคิดตามและก็ทำตามแต่ในที่สุดเขาทั้งหลายที่บอกเราทำให้เราเห็นก็ไม่ได้แปลว่าเขาเอาตัวรอดเขาก็ไปยากไปลำบากแต่เราก็ยังเดินตามเขาและในที่สุดเราก็จะไปยากไปลำบากเหมือนกับที่เขาเป็นดังนั้นเราควรจะมีอิสระในตัวเองที่จะถามตัวเองที่จะบอกตัวเองว่า อะไรคือประโยชน์สูงสุดอะไรคือสิ่งที่เราควรจะทำให้เกิดขึ้นอะไรจะทำให้เราปลอดภัยอะไรจะทำให้เรานั้นพ้นจากความยากทุกข์ลำบากและอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เป็นผู้อยู่ในสถานะที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอีกแล้วก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีโอกาสได้คิดมีโอกาสได้พิจารณามีโอกาสที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็เป็นสิ่งที่สมกับค่าสมกับราคาที่ได้มาเกิดบนโลกใบนี้เราทั้งหลายก็ได้เป็นผู้เข้าใจพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาเอาตัวเองนั้นมาเป็นบทเรียนเอาตัวเองนั้นมาเป็นบททดสอบเอาตัวเองนั้น มาเป็นครูที่รู้ว่าถามตัวเองว่าเรานั้นมีความทุกข์มีความยากมีความลำบากมากมายนั้นเป็นเพราะอะไรและทำไมถึงต้องทุกข์ยากลำบากขนาดนี้จะมีวิธีการใดที่เราจะยุติเราจะเปลี่ยนแปลงเราจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกได้มากน้อยเพียงใดก็มี คำตอบว่าหากเราเป็นคนที่ไม่มีความยุติธรรมกับตนเองไม่มีความเป็นตัวของตัวเองไม่มีสติไม่มีปัญญาคอยไปตามชาวบ้านคอยไปตามกระแสสังคมหรือในสถานการณ์ใดๆเราก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องถูกพัดพาลงไปในทะเลในที่สุดเพราะใน บรรดาผู้คนที่อ่อนแออ่อนไหวไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีธรรมะนั้นจะไม่สามารถที่จะประคับประคองได้จะไม่สามารถที่จะฝืนและเป็นผู้ที่ <coughs> ทวนกระแสได้ก็กลายเป็นผู้ที่จะต้องเดือดร้อนอีกพระพุทธเจ้าให้เราประพฤติปฏิบัติให้เรามีศีลให้มีสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาก็เป็นแรงต้านเป็นการทวนกระแสไม่ไหลไปตามกระแสไม่จำเป็นต้องไปอย่างที่ชาวบ้านเขาไปไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาเป็นเขาจะมีอะไรเขาจะเพลิดเพลินสนุกสนานอะไรเขากำลังคอยคว้าหาอะไรก็เป็นเรื่องของเขาแต่ในที่สุดเราเองนั่นแหละจะต้องพิจารณาว่าถ้าได้อย่างที่เขาได้มาและเราจะมีความปลอดภัยหรือเปล่าหากไม่มีความปลอดภัยไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเลยจะต้องมาสูญเสียของที่หามาทั้งหมดทั้งสิ้น เหนื่อยยากมันลำบากและไม่มีอะไรติดไม้ติดมือในยามที่ตายไปเลยเราก็ควรจะหาทรัพย์ที่เรียกว่าอริยทรัพย์ติดตัวไปเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาและไม่เป็นการเดือดร้อนดังนั้นบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อต้องจากสถานที่แห่งการปฏิบัติไปโอกาสที่จะได้กลับมาทางธรรมนั้นก็ยากเป็นเรื่องที่ลำบากเป็นเรื่องที่ แทบจะหมดโอกาสเพราะบรรดาชีวิตที่อยู่ภายนอกนั้นเป็นชีวิตแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตแห่งการที่จะต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิตแห่งความรับผิดชอบมีแต่ภาระมีแต่การขนขวายและวันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วงานและเรื่องราวต่างๆถาโถมเข้ามาในสู่ตัวเราเราไม่มีโอกาสที่จะยุติใดๆเลยเราจะต้องแก้ไข และเกี่ยวข้องกับปัญหาใหม่เรื่องราวใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เราลืมเรื่องเก่าและเรื่องสำคัญที่เราควรจะค้นหาเรื่องที่เราจะทำให้พ้น จากการทุกข์ยากทรมานและลำบากดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงบางครั้งบางคราก็ได้เจอโอกาสได้เจอสถานการณ์ได้เจอเหตุการณ์ได้เจอสถานที่ได้เจอสิ่งที่ทำให้เรานั้นพบกับความร่มเย็นพบกับความสุขพบกับโอกาสแห่งการพ้นทุกข์ก็จงพยายามระลึกและพยายามที่จะขวนขวายพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกี่ยวข้องกับ สถานที่โอกาสและ บรรดาข้าวของสิ่งผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเพื่อจะดึงเราไว้ไม่ให้หลุดนอกกระแสไม่ให้ออกจาก <coughs> คลื่นแห่งการพัด คลื่นแห่งการที่จะฝ่าฟันไปสู่การพ้นทุกข์บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ถูกกาลเวลาที่จะต้องพลัดพรากหลายคนก็จะต้องจากที่นี่ไป เมื่อกลับไปบ้านเมื่อกลับไปเกี่ยวข้องกับชีวิตทั่วไปแล้วโอกาสที่จะตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ก็น้อยลงโอกาสที่จะทำสมาธิก็น้อยลงเรื่องราวต่างๆก็จะผุดโผล่ขึ้นมาทำให้เรากระทบกระเทือนจิตใจและหลายครั้งหลายคราก็จะทำให้เราเป็นผู้มีอารมณ์อารมณ์ก็ตอบสนองด้วยคำพูดการกระทำด้วยความคิดในที่สุดพลาดพลั้งก็กลายเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นการก่อเวรก่อกรรมทำให้จะต้องกลับมา แก้ไขจะต้องกลับมาเดือดร้อนอีกเราก็ควรที่จะต้องเตือนตนเองว่า เมื่อมีชีวิตอยู่ในที่ใดก็ตามเราจะต้องระลึกไว้เสมอว่าอย่าได้สร้างเวรอย่าได้สร้างกรรมอย่าได้เป็นคนทำให้เกิดความเบียดเบียนคนอื่นและตนเองควรจะเป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นผู้ที่พัฒนาตนเองเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศศาสนาโดยให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงได้พากันเป่าประกาศไม่มีอะไรที่จะย่อได้เล็กกว่านี้แล้วพระเจ้าก็ย่อว่าอย่าได้ทำกรรมชั่วกายวาจาใจในทุกโอกาสไม่ว่ากรรมเล็กกรรมใหญ่ใดๆทั้งสิ้นด้วยเจตนาไม่เจตนาพยายามที่จะระมัดระวังให้ทำแต่คุณงามความดีตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นความดีเล็กความดีใหญ่ความดีมากมายให้เกิดที่กายวาจาใจตลอดเวลาอย่าได้เป็นคนปล่อยโอกาสให้กุศลทั้งหลายทั้งปวงหลุดมือและก็ลอยไปหลายคนนั้นมีโอกาสที่จะทำคุณงามความดีมีโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศล แต่ด้วยความไม่เห็นคุณค่าไม่ได้ใช้สติได้ปัญญาปล่อยโอกาสทั้งหลายทั้งปวงให้หลุดลอยไปในที่สุดของมีค่าก็เป็นของที่จะต้องสูญหายไปเราก็จะกลายเป็นคนไม่มีค่าไม่มีราคาบุคคลหลายคนก็อาจจะคิดว่าเราไม่ทำบาปก็ถือว่าเป็นคนดีแล้ว เราไม่ทำชั่วก็ถือว่าเป็นคนดีแล้วเป็นคนประเสริฐแล้วก็ดีก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆที่เรียกว่าจะต้องมาชดใช้กรรมเพราะเราไม่เบียดเบียนใครแต่เราไม่มีความดีอะไรติดตัวเลยไม่มีทรัพย์สินติดตัวเลยเราไม่เป็นหนี้ก็ดีแล้วแต่เราก็ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีอะไรที่จะนำมาใช้จ่ายเอามาใช้สอยมาดำเนินชีวิตได้ก็แปลว่าเป็นบุคคลศูนย์บุคคลศูนย์ก็คือชั่วก็ไม่ได้ทำดีก็ไม่ได้ทำคนศูนย์นั้นก็คนไม่มีราคาไม่ได้เป็นคนติดลบแต่ก็ไม่มีราคาไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ใดๆแตกต่างจากคนที่พยายามทำแต่คุณงามความดีมีเหตุการณ์ใดๆที่จะมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีทั้งภายนอกและภายในก็พยายามที่จะไม่ให้หลุดไม่ให้พลาดไม่ให้ขาดโอกาสนั้นไปก็แปลว่าเป็นบุคคลที่ได้เชื่อฟังพระพุทธเจ้าในคำสอนที่อริยะ <coughs> ภิกษุสงฆ์ได้พากันประกาศศาสนาไม่ให้ทำความชั่วทุกประการให้ทำแต่คุณงามความดีและทำใจให้ผ่องใสและเบิกบานนั่นก็เป็นคำสอนที่ย่อที่สุดแล้วสำหรับคนที่ไม่มีอะไรเตือนสติไม่มีอะไรเตือนใจเราอยู่กับโอกาสและก็ปัจจุบันในทุกวินาทีก็พยายามทำปัจจุบันในทุกโอกาสในทุกวินาทีเน้นให้เป็นกุศลให้ได้จะคิดอะไรที่มันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นอกุศลก็อย่าคิดคิดอะไรแล้วมันเป็นบุญเป็นกุศลก็ควรคิดพูดอะไรแล้วเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นกรรมก็อย่าพูดเราพูดอะไรแล้วเป็นบุญเป็นกุศลก็ควรพูดเราเป็นผู้ทำอะไรแล้วเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดบาปเกิดอกุศลเกิดความเดือดร้อนก็อย่าทำทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำในสิ่งที่ทำให้เกิดบุญกุศลทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทำให้เกิดความผาสุกก็ควรทำในที่สุดก็ทำใจให้เป็นผู้ที่มีความเบิกบานอย่าได้คิดชั่วอย่าได้มีเปิดโอกาสให้ความคิดนั้นผลักดันและก็ เป็นผู้ที่สะสมเพื่อจะพัฒนาให้เรากลายเป็นคนอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสแห่งมารแห่งธาตุทั้งหลายทั้งปวงเราจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องและที่กำลังรอที่จะพยายามที่จะผลักดันเข้ามา สิงสู่ในจิตใจเพื่อให้เราทำบาปทำชั่วและเพื่อให้เรานั้นเป็นผู้ที่จะต้องติดเงื่อนไขแห่งการสร้างเวรสร้างกรรมให้เป็นผู้มีความเร่าร้อนในจิตใจและเพื่อที่จะยุติทำคุณงามความดีนั่นก็แปลว่ามารและกิเลสรวมกระทั่งถึงปีศาจทั้งหลายจดจ่อจดจ้องเราต่อทุกวินาทีไม่ได้ปล่อยเราไปไหนเป็นอิสระเลยเมื่อใดก็ตามเราขาดสติเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ตั้งอยู่ในคุณงามความดีก็จะกลายเป็นการเปิดประตูให้ความชั่วและกิเลสมารทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาครอบครองสิงสู่อยู่ในตัวเราก็จะเป็นความเดือดร้อนหลายคนนั้นหมดโอกาสแล้วตายไปแล้วก็เป็นผู้ที่จะต้องเสียใจไปไม่จบไม่สิ้นเรายังมีชีวิตอยู่เรายังไม่ตายก็พยายามที่จะพัฒนาตนเองให้ได้เกิดประโยชน์อันสูงสุด วันนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในจังหวะอยู่ในช่วงที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ทำคุณงามความดีจงระลึกไว้เสมอว่าดี ความดีทั้งหลายทั้งปวงเราก็ได้ทำแล้วการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเพียรตามที่พระเจ้าได้ตรัสได้สอนเราก็ได้ทำแล้วเราเป็นผู้มีความเข้มแข็งแล้วเราไม่อ่อนแอแล้วก็อย่าให้ความอ่อนแอได้เกิดขึ้นอีกอย่าได้เป็นคนหมดกำลังใจอย่าได้เป็นคนท้อถอยอย่าได้เป็นคนเบื่อหน่ายพยายามเตือนตนเองว่ายากลำบากแค่ไหนก็ผ่านมาแล้วเราจะต้องรักษาความดีนี้ไว้ตลอดเวลาและเพิ่มความดีให้เพิ่มขึ้นเพื่อที่เราจะได้พ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับความดูแลเมตตาช่วยเหลือปกปักรักษาคุ้มครองปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุพงคนวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารทั้งหลายอุปสรรคให้มลายหายไปให้ยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของเรามีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจให้เป็นผู้มี <coughs> อำนาจวาสนาบารมีได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดด้วย หน้าที่การงานในชีวิตครอบครัวในชีวิตสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยสติด้วยปัญญาด้วยบุญด้วยบารมีด้วยโชคด้วยลาภด้วยปัจจัยสี่ท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้ได้เป็นผู้เข้าถึงโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด ยะถา